จังหวัดชลบุรี อุกอาจ วงจรปิดจับภาพหัวขโมย บุกบ้านผู้ใหญ่ต้อย นาจอมเทียน พยายามลักทรัพย์ ตำรวจรวบทันควัน เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 พันตำรวจเอกพัฒนา รอบรู้ ผู้กำกับสภ.นาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายพยายามลักทรัพย์ภายในบ้านเลขที่ 82 หมู่ 8 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ผู้ใหญ่บ้านเตือนจิต ทรัพย์นา หรือผู้ใหญ่ต้อย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลนาจอมเทียน หลังรับแจ้งจึงรีบรุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมพันตำรวจโทอดิศร กองโกย รองผู้กำกับสภ.นาจอมเทียน ชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายได้ปีนกำแพงข้ามเข้ามาด้านข้างของตัวบ้าน จากนั้นเดินออกไปนำเครื่องมือกลับมาพยายามงัดแงะหน้าต่างและประตูเพื่อเข้าไปลักทรัพย์ แต่ขณะนั้นมีผู้อาศัยอยู่ในบ้านได้ยินเสียงผิดปกติ และตื่นขึ้นมาพบเห็นทำให้คนร้ายรีบหลบหนีออกจากบ้านทันที ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนำโดยพันตำรวจโทอดิศร กองโกย รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.นาจอมเทียน ได้ติดตามจับกุมคนร้าย ซึ่งเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ได้ที่บริเวณแยกบ้านอำเภอ ตำบลนาจอมเทียน ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 3 กิโลเมตร ภายหลังเกิดเหตุประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหามาชี้จุดเกิดเหตุและสอบสวนเพิ่มเติมทราบชื่อ นายพร สัญชาติพม่า อายุ 50 ปี ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา เบื้องต้น พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง โดยไม่ได้รับอนุญาต บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน พยายามลักทรัพย์โดยทำลายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองผู้บุคคลหรือทรัพย์ จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านผู้ใหญ่เตือนจิต ทรัพย์นา หรือผู้ใหญ่ต้อย กล่าวว่า แม่บ้านตื่นมาและเข้าไปในครัวได้ยินเสียงดัง ลักษณะคนเดินจึงออกไปดูพบคนร้ายเดินอยู่ภายในบ้านจึงรีบไปตามแม่บ้านอีกคนหนึ่งมา เพื่อเป็นเพื่อนแล้วรีบโทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้านที่นอนอยู่ภายในห้องนอน ก่อนที่คนร้ายรู้ว่า คนในบ้านรู้ตัวจึงรีบหนีออกไป ขณะนั้นได้โทรศัพท์แจ้งไปที่ผู้กำกับสภ.นาจอมเทียน ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ และวิทยุแจ้งรูปพรรณคนร้ายจนชุดสืบสวน ติดตามจับกุมได้บริเวณแยกบ้านอำเภอ ซึ่งใช้เวลาเพียง 20 นาทีหลังจากโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานไวมาก และจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาจอมเทียน ที่ทำงานอย่างรวดเร็วในการจับกุมคนร้ายได้ในครั้งนี้ ชาวบ้านทราบข่าวต่างก็ขอบคุณและอุ่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาจอมเทียนในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง
คืนใช่ไหมคะ นาฬิกาปลุกพี่อะดังตอนตี 5:20 ตี 5:20เสร็จพี่ได้ยินเสียงคนเคาะอะไรป๊อกป๊อกป๊อกว่าก็ไม่ได้เอะใจ แม่บ้านก็โทรมาบอกว่าผู้ใหญ่มีคนเข้าบ้านผู้ใหญ่เอาเราก็รีบเปิดกล้องดู เปิดกล้องก็เห็นผู้ชายเดินอยู่ที่ฟุตบาทหน้าบ้าน ขณะนั้นน่ะตี 5:24พี่โทรหาผู้กำกับนาจอมเทียน พันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับรับโทรศัพท์ทันที พี่เล่าเหตุการณ์ผู้กำกับก็สั่งให้ตำรวจมาที่บ้านพี่ ประมาณสัก10 กว่านาทีตำรวจก็ถึงที่บ้าน ถึงที่บ้านตำรวจก็เข้ามาดูชุดแรก แล้วก็มาชุดสองผู้กำกับมาเอง ไม่ถึง6 โมงผู้กำกับมาถึงบ้านพี่แล้วอ่ะแล้วผู้กำกับสั่งการปั๊บไม่ถึง30 นาทีอ่ะรองสืบโทรมาผู้กำกับบอกไปก่อนนะจับได้แล้ว ใช้เวลาทั้งหมดไม่เกิน40 นาทีที่จบข่าว ปิดจับตัวคนร้ายได้ รวมทั้งสารวัตรสืบสารวัตรสอบมาหมด และสจการดาทรัพย์นาถึงที่เกิดเหตุไวมาก ชาวบ้านแถวหมู่8ให้ความร่วมมือดีมากที่สำคัญ นักข่าวน้องนัทก็มาได้เร็วมากนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกส่วนที่มีส่วนช่วยกันในครั้งนี้โดยเฉพาะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนและตำรวจทุกนายที่มาร่วมเหตุการณ์เมื่อเช้าขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและทำงานได้อย่างรวดเร็วศรัทธาในอาชีพตำรวจขอบคุณค่ะ
นิราช นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าวจังหวัดชลบุรี PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 0983894577 0993496888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม